สวัสดีค่ะทุกคน
สวัสดีครับทุกคนวันนี้
วันนี้ครัวอีแหม่มกับเชฟมาลีก็เข้าครัวอีกเช่นเคยนะคะวันนี้ทำเมนูอาหารอะไรมาลีเป็นอาหารเพื่อสุขภาพดีกว่าเนาะ
อีกเลย ครับผม ปลาทับทิมนึ่งมะนาวนะครับผม
อ๋อนะเป็นคือวันนี้ก็ทำอาหารเพื่อสุขภาพบ้างนะคะช่วงปีใหม่เนาะแล้วก็ต้องไปหาปูหาปลามานึ่งมาทำเนาะกินกันอันนี้ก็คือวัตถุดิบของเรานะ
มากิน
ก็จะมีปลาทับทิมนะคะปลาทับทิมก็ไปหาซื้อตามท้องตลาดได้นะคะแล้วก็
โอ้โห อันนี้คือแม่หั่นมาเรียบร้อยแล้วนะ
คือทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็บั้งเพื่อที่ว่าจะเอาไปนึ่งเนาะทุกคนเนาะเรามาดูวิธีทำ
อ่า
ปลานึ่งมะนาวเนาะกันดีกว่าขั้นตอนแรกเราก็ตั้งหม้อนะคะทุกคนตั้งหม้อให้เดือดก่อนนะ
ครับผมขั้นตอนแรก ครับ อืมครับผม
เราก็จะเอาพวกรากใบต้องโอรากผักชีเข้าไปนะคะ แล้วก็ตะไคร้ลงไปเพื่อที่ว่าดับกลิ่นคาวทุกคนใบมะกรูดตะไคร้แล้วก็ทุบหน่อยนะทุกคนทุบใส่ลงไปเลยนะคะเนี่ยใส่ให้เขาแบบเพื่อเขาไอเขาขึ้นมามันจะได้ไม่มีกลิ่นคาวทุกคนแล้วมันจะหอมถึงเนื้อเลยนะทุกคนเนาะ
ปูด อืม ใช้น้ำก็ไม่ต้องเยอะด้วยบอกเขาด้วย
ประมาณนั้นเนาะเราจะนึ่งใช้เวลาครึ่งชั่วโมงหรือไม่ก็20 นาทีนะคะเพราะปลาเขาตัวใหญ่ก็อาจจะใช้เวลานานหน่อยนะคะทุกคน
อ่า
ขั้นตอนต่อไปแล้วก็ใบตองโอนะแล้วก็จะตัดแต่งอย่างนี้นะใส่รากใส่อะไรด้วยนะคะ เพื่อจะลองให้ปลาเขาแบบไม่ให้มีกลิ่นคาวทุกคน อันนี้เป็นสูตรของครัวอีแหม่มเองนะคะทุกคนนี่เลยนะ
หลังจากนั้น
เราก็จะเอาปลาเนี่ย
โอ้ยตัวยังใหญ่
ปลาทับทิมเนี่ยไซส์ big เนื้อแน่นๆ
เนี่ยแน่นๆเลย
อันนี้ทำความสะอาดเรียบร้อยแล้ว แล้วก็ใส่ลงไปอย่างนี้เลยนะคะทุกคนนะ
อืม
เราก็จะนึ่งนะคะ นึ่งไปแบบนี้แล้วเอาฝาหม้อปิดนะคะทุกคน อันนี้เป็นสูตรของแม่แหม่มเองนะคะ แบบนี้วัตถุดิบก็หาง่ายๆเลยค่ะมีอะไรก็ทำไปเลยทุกคนเนี่ยง่ายๆไหม
ใช่ครับ
แล้วมันมีรังผึ้งอย่างเงี้ยไอของมันก็จะขึ้นมานะคะ ทุกคนจะขึ้นมาทำให้เนื้อปลาเราสุกไวนะคะทุกคน หลังจากที่เราทำเสร็จเรียบร้อยแล้วปุ๊บปิดฝาเลยค่ะทุกคน นะคะ
นี่
ปิดไฟอย่างนี้รอครึ่งชั่วโมงนะคะ หลังจากเรารอปลาของเราสุกประมาณ
จากเรามารอ
20 นาทีนะทุกคน
ครับผม
เราก็จะมาทำน้ำจิ้ม
ซีฟู้ดเหรอ
น้ำจิ้มซีฟู้ดราดปลาทับทิมนึ่งมะนาวกันไปค่ะทุกคน
อ่า วัตถุดิบของเรา
น้ำจิ้มเนาะวัตถุดิบของเราก็มีส่วนผสมนะเดี๋ยวแม่แอมจะทำเดี๋ยวแม่แอมจะบอกวิธีทำว่าน้ำจิ้มซีฟู้ดว่ามีอะไรบ้างนะคะ
น้ำจิ้มซีฟู้ด
ขั้นตอนแรกเลยพริกของเรานะคะ เราชอบเผ็ดเราก็ใส่เยอะหน่อยนะไม่ชอบเผ็ดเราก็ใส่แล้วแต่ความชอบอ่ะชอบเผ็ดก็ใส่เยอะไม่ชอบก็ใส่น้อยนะคะ
โอเคครับผม
เราจะใส่ลงไปเลยทุกคนปริ้งนะคะทุกค
อ่าต่อไปกระเทียม
น กระเทียมมารีเทเลย กระเทียมโอเค ต่อไป
ขิงข่าตะไคร้ใบมะกรูด <laughs> ต้นหอม
เฮ้ย ไม่ใช่รากผักชี
อ๋อเหรอ
เทลงไปเลยรากผักชีโอเค น้ำกระเทียมรอง2 ช้อนโต๊ะ1 2พอละมารีมันจะหวานมาก
อ๋อ
เราค่อยมาเติมที่หลังก็ได้
อันนี้อ่ะ
น้ำเปล่าก็2 ช้อน1 3และ3 2 3โอเค
อืม ต่อไปก็จะเป็นน้ำตาลนะครับ
น้ำตาล
น้ำตาลนี่ใส่ประมาณ2ช้อนเหมือนกัน
ชอบหวานเหรอ
ไม่ครับมันจะกลมกล่อมเป็นซีฟู้ด
โอเค น้ำตาล
แล้วก็นี่ผงอายิโนโมโตะอีก
ใส่นิดเดียวมันเลยชอบเยอะ
ประมาณนี้
ตายแล้ว
ความจริงมันต้องใส่เยอะกว่าขนาดนี้
ไม่พอแล้ว
ทีเด็ดของเราน้ำปลาใส่ประมาณ2ช้อน
นี่ใส่สี่ดิ
ชอบเค็มเหรอเรา
<laughs> ไม่นะกลมๆไงโอเค
สี่
อาจารย์จะไป
มะนาวอย่าเพิ่งบีบ
บีบสิ
มัน
ใส่ไปเลยกลมๆเอ้ยตายแล้วไม่รู้เรื่องเลยมารีใส่ลงไปอย่าเอาขี้มือใส่ลงก็พอ
โอเค เอา มะนาว
หอมแบบน้ำลายแบบสอเลยอ่ะ ก็ใส่วัตถุดิบเรียบร้อยแล้วนะคะปิดฝาเลยค่ะทุกคนปริ้งนะคะเราจะมาทำการปั่นนะคะทุกคนเราจะไม่ปั่นแบบละเอียดนะเราจะปั่นหยาบๆนะคะนี่เราลงล็อกแล้วนะคะทุกคนมารีกดตรงนี้เลยกดลงไปปั่นมารีปั่นกด
โอ้ย ทำไง
นี่ อ๋อ
ประมาณนี้สวยๆเดี๋ยวให้ดูหน้าตาน้ำจิ้มของเราโอ้ย
เป็นไงเป็นไง หงายขึ้นหงายขึ้นหงายขึ้นมาเรียมาชิมก่อน
เดี๋ยวเราจะมาชิมกันนะครับหน้าตาน้ำจิ้มซีฟู้ด
คน เป็นไงขาดอะไร น้ำลายไหลมาเลย
โอเคครับทุกคนตอนนี้ก็ทำน้ำจิ้มซีฟู้ดเสร็จเรียบร้อยแล้วปลาก็เสร็จเรียบร้อยแล้วเพื่อไม่การไม่เสียเวลาผมกับแม่เนี่ยจะจัดจานตรงนี้เลยให้ปลาพร้อมเสิร์ฟเลย
พร้อมเสิร์ฟแล้วขึ้นโต๊ะรับประทานไปพร้อมๆกันนะทุกคน
ให้ทุกคนดูเลย ไม่ไหวแล้วน้ำลาย
พร้อมหรือยังมาลีพร้อมแล้ว
พร้อมแล้วครับ โอเคครับตอนนี้ปลาก็เสร็จเรียบร้อย
นี่ปลาของเรานะคะทุกคนครึ่งชั่วโมงผ่านไปหน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้เลย โอเคทุกคนปลาทับทิมนึ่งมะนาวของครัวอีแหม่มก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะซึ่งณตอนนี้มารีก็หิวเหลือเกินนะคะตื่นมาก็หิวครัวอีแหม่มแม่แหม่มก็ทำกับข้าวรอมารีเนาะ
ครับผม
ชิมไปเลยค่ะเชลชวนชิม <laughs> ชิมอย่างเดียว
มาดูใกล้ๆเลยเดี๋ยวผมจะปาดเนื้อให้ดูก่อนว่าสุกไหม
ปาดมารี
หน้าตาเนื้อ นี่หน้าตาก็จะประมาณนี้ กับน้ำอู้น้ำมันปลาบวกน้ำจิ้มด้วยกินกับข้าวร้อนๆ
เป็นไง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  ท่านี้เจ้าได้แต่ไหนมา
อร่อยครับอร่อยจริงๆครับพี่น้องโอ้ยแม่ไม่กินหรอ
โอ้โหไม่เห็นมารีกินได้แม่ก็ดีใจแล้วลูกทำทุกวันนี้ก็ทำเพื่อลูกแล้วลูกเพื่อคนดูด้วยนะคะ
ได้ครับ
ไปทำตามครัวอีแหม่มได้เลยนะคะทำง่ายๆค่ะปลาไปหาซื้อตามท้องตลาดเนาะมารีเนาะ
ครับผม
ตัวนี้ก็โลกว่าก็แค่ร้อยกว่าบาท
แต่มันได้กลิ่นกินเข้าไปเนี่ยมันได้กลิ่นแบบไอ้
สมุนไพรใช่ไหมที่แม่ลองก้นหม้อเนาะที่ว่าไอมันขึ้นมาใช่ไหมมีตะไคร้เนาะแล้วก็รากผักชีแล้วก็รากใบต้องโอนะคะใส่ลงไปใบมะกรูดนะคะมันจะเหมือนสมุนไพรแต่มันจะไอขึ้นมาตีขึ้นมาใส่ตรงเนื้อปลานะมันจะหอมมันจะกลิ่นคาวจะไม่มีทุกคน
สมุนไพร ครับ ครับผม อร่อยจริงๆ
อร่อยไหมด้วย
กินเนื้อปลานี่ได้พวกโอเมก้า3ด้วยนะ
ใช่
สำหรับปลานึ่งมะนาวเวลาถ้าไปร้านไหนอ่ะก็ชอบสั่งว่าขอปลานึ่งมะนาวมีปลาอะไรบ้างครับ
อ๋อใช่ไหมแบบน่ากินนะ
ถ้าร้านไหนมันทำไม่อร่อยไปแบบก็กินอยู่แหละแต่ว่ากินไม่เยอะเพราะว่า
แต่ว่าแม่อันนี้แบบแม่ไปซื้อมาแบบ เขาอยากยังตักขึ้นมาแบบยังดิ้นอยู่เลยนะ
อ๋อ
เนื้อปลามันจะหวานไงเห็นไหมหวานไหม
แต่ถ้าเนื้อปลาแบบน็อกไปแล้ว 2-3 วันอะไรอย่างนั้นเนื้อไม่อร่อย
มันสดไง เออเนี่ยมันสดไงแล้วแบบอร่อยมากเลยเนาะแต่แบบเห็นมารีกินได้แม่ก็ดีใจอะเนาะ กินกับมารีก่อนนะมารีน้อยใจทุกคน อร่อยจริง
เมนูหน้าไม่อยากทำอะไรให้หนูกินเลยเนี่ย
มารีอยากกินอะไรลูก
หนูก็อยากกินทุกอย่างก็อยู่ที่คนดูอ่ะใครคอมเมนต์มาไปก็กินได้หมดอ่ะ ไม่ทำ
คอมเมนต์มานะทุกคนคอมเมนต์มาว่าจะให้แม่แหม่มทำคลิปอะไรให้เชฟมารีชิมนะคะคอมเมนต์มาเลยนะแม่แหม่มจะอ่านคอมเมนต์แล้วก็จะทำ
ก็ถูกใจให้ผมด้วยเด้อ
ใช่วิธีทำให้ดูแล้วก็ทำคลิปที่ว่าคอมเมนต์มาเนาะ ว่าจะทำคลิปอะไร
เพราะว่ากินตามคนดูดีกว่าคนดูอยากให้กินอะไร
ใช่ไหม บางคนเขาก็คอมเมนต์ให้แม่ทำแบบกะเพราหมูกรอบอะไรเงี้ยก็มีนะ
หมูกรอบถาดยักษ์นะเนี่ยปลาตัวนี้ใหญ่มาก
โลกว่าทุกคนโลกว่า
โลเท่าไหร่นะครับ
โลละ90 บาทเอง
อุ้ยถูกนะเนี่ยโลละ90กินได้ประมาณ 2-3 คนเนี่ยครอบครัวหนึ่ง
อันนี้ก็100 กว่าบาท
ต้นทุนไม่แพง
ก็
ลองไปซื้อมาดู
โอเคทุกคนมารีเรากินเยอะมารีก็กินเยอะนะทุกคนเนี่ยปลาตัวเบิ่มเทิมเลยใครจะกินหมดเนาะ
ตอนนี้แม่ผมทำให้กินด้วยแค่นั้นแหละฝีมือแม่
ใช่ยอดเลยนะคะเอามารีปิดคลิปให้แม่แหม่มหน่อยสิบอกท่านผู้ชมไปด้วย
ถ้าใครอยากให้แม่ผมทำคลิปอะไรให้ผมกินนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ขอจริงๆเลยแล้วก็
ขอเท่าไหร่ดีเอ่ย
ขอสัก1,000 ไลค์แล้วก็คอมเมนต์มา
ขอท่านผู้ชมเนาะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้แม่แหม่มด้วยนะคะ
แต่คลิปก่อนๆคนดูเขากดไลค์ให้แม่เยอะนะมีแต่คนแบบอายุเยอะๆแบบมาดูแม่พวกแบบ 20 บวก
ใช่เยอะแม่ก็ขอขอบพระคุณนะคะ FC ทุกคนที่กดไลค์กดแชร์ให้แม่แหม่มนะคะแล้วก็กดติดตามให้แม่แหม่มทุกคลิปเลยนะคะ
ครับผม
สำหรับคลิปนี้ถ้าใครชอบคลิปนี้นะก็อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้แม่แหม่มเช่นเคยนะคะทุกคนนะคะเพื่อเป็นขวัญกำลังใจให้แม่แหม่มทำคลิปต่อๆไปสำหรับทุกคอมเมนต์ใครอยากคอมเมนต์ให้แม่แหม่มทำคลิปอะไรก็คอมเมนต์มาได้เลยนะคะว่าคลิปต่อไปจะให้แม่แหม่มทำคลิปอะไรก็คอมเมนต์มาเลยนะคะแม่แหม่มจะทำให้ทุกคนที่คอมเมนต์มาทุกคนที่เข้ามาดูเนาะมารีเนาะแต่สำหรับคลิปนี้ก็ลาน้องมารีเนาะ
ครับผม ครับผม
ลาท่านผู้ชมไปแล้วนะคะทุกคนสวัสดีค่ะบ๊ายบาย